ดูหิมะหนู
เป็นหน้าไม่ลง
ตกหนักมากตกทั้งวัน มาเลย ตรงนี้ โอเคนะ หนึ่งสองสาม
ชิงคังเซ็นกำลังจะนั่งรถชิงคังเซ็นกลับไปโตเกียว แต่ว่า รอกินข้าวอยู่
ไหนดู
หมดแล้ว
กาแฟ
กาแฟอยู่ใน กาแฟร้อน รสชาติเหรอให้ชิมก่อนอร่อยปะ ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ไม่เคยกิน
車掌山田です。車掌室は6号車にございます。業務のため、不在の場合がございますので、ご注意ください。
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ Harajuku ก็พาพ่อแม่ ฮะ เอ้าอะไรวะ ตอนนี้เรามาลงสถานี Harajuku นะคะเราจะพาพ่อแม่เด็กๆมาเที่ยว เพื่อที่จะหาข้าวกิน ที่ Harajuku เดี๋ยวเราหามื้อเที่ยงกินในใกล้ๆเนี่ยค่ะโยชิโนยะก่อนเลย ฝากท้องไว้ที่นี่ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยพากันไปเดินต่อโอ้โหคนเยอะ
โอ้ยคน
คนเยอะมาก ดูดิ แม่เจ้า เราเข้ามาในถนนเส้นนี้แล้วนะคะ คนเยอะมากๆก็ต้องมาดูว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้าง ค่อยๆเดินไป อันนี้ร้านอะไรนะ มันจะเป็นของน่ารักน่ารักอะเนาะทั้งซอยอะทั้งเส้นอะ เนี่ยเห็นนะเสื้อผ้า หมวกรองเท้า เออ ใช่ใช่ของวัยรุ่นจริง วัยรุ่นมากด้วย มันจะออกน่ารักน่ารักอ่ะเราอันนี้เราพาหลานมาหลานอยากได้กันดั้ม ก็เลยมาดูชากระปองก่อนเลยเผื่อเจอ เผื่อ เออ มันมีหลายตัว เราก็ไม่เคยมีลูกเลยไม่รู้เลย ว่าตัวอะไรมันเป็นอะไรเนี่ยเยอะแยะมากมาย นี่ตัวเคฟน้ำเคฟหอมมากเลย
มาเวียนเหรอ
เออ มันก็เหมือนในตรงเมื่อกี้อะเนาะแต่ว่า
ใช่มันอร่อยเหมือนกันแหละ
คนเยอะหมดทุกร้านเลยอ่ะ
อดทนหน่อยอยากกินเค้ก
เออ
Harajuku
เยอะจริงๆดูดิดูแถวดิดูแถวดิ โอ้โหร้านนี้คนเยอะมากเลยอ่ะ
ไปเถอะ
ไปเดี๋ยวไปหาเอาต่อไป เอาไหมต่อแถวไหมร้านนี้เหมือนจะสั้นๆหน่อยอ่ะ เอาปะล่ะ เอาไหมเอาไหมตูน เอาสตรอเบอรี่ชีสเค้ก ได้แล้วค่ะ อันนี้เคฟของเรา หลังจากที่ต่อแถวไม่นานนะแป๊บเดียว ชิมก่อน อร่อย หวานอ่ะ หวานอร่อยมากอ้ายล่วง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 
งับเลยงับเลย
งับอะไรเรา อันนี้ของเราที่เราสั่งมา จะมีสตรอเบอรี่ไอติม แล้วก็นี่จะเป็นชีส แต่เขาบอกว่าที่อร่อยก็คือแป้งไอ้แป้งเนี่ย แต่เดี๋ยวลองกินทีหลัง
ไปกินยังไง
กัดค่ะ นี่สตรอเบอรี่ เออทำไม อ๋อ นี่ไงข้างบนอ่ะ ขนมแบบนั้นอ่ะ แป้งทอดซาลิ ซิโกเหรอ
เออร้านจิงโก
เสื้อผ้าขวัญใจคนไทย ราคาก็ประมาณหนึ่งเออ น่ารักน่ารัก
999เนี่ยนะ
โอ้ย หนาว ลมเย็นมากโหร้านเคฟนี่เยอะทะลุถนนทาเคชิตะออกมา ก็เราก็จะเจอช็อปนิวบาลานซ์ใหญ่มาก อยู่ปากซอยสำหรับพวกสาวกนิวก็มาตรงนี้ได้ค่ะ
ขานี่
อ่ะ ไปค่ะเราต้อง ไปดูขึ้นบันไดเลื่อนโตเกียวพลาซ่า จริงๆเราเพื่อที่จะดูกระจกตรงเนี้ยค่ะ เขาบอกว่ามันสวย อ๋อเหรอเขาเลิกคิดแล้วใช่ป่ะ แต่เราเพิ่งมาเราก็เลยนิดนึงขอนิดนึง มาเร็ว เดี๋ยวพาไป ความสวยงามของมันอยู่ตรงนี้เอง นี่มาแล้ว ก็แค่มีกระจกเนาะกระจกสวยๆ แล้วนี่ก็จะเดินลงบันไดไป โอ้ยค่ะ ค่ะเนี่ย
ฉายา ชองเอลิเซ่แห่งประเทศญี่ปุ่นดูคนดิ
ประเทศญี่ปุ่นเลยใช่ไหม
เนี่ยหนูดูดิ
เออคนเยอะมากเลยอ่ะ
โอเตซันโด
ถ้าเขาก็ไม่ได้ช้อปปิ้งกันนะเขาเดินดูเฉยอ่ะ
อ๋อคนวิ่งชอบซื้อ
เนี่ยมาเต็มเลย
เออ
มันก็มีแบรนด์ ก็มีแบรนด์แหละมีแบรนด์เนมเยอะๆแหละ
จะมีหลุยชาแนลอะไรก็อยู่เส้นนี้หมดแหละ
เออ เนี่ยเนาะ เขาเป็นฝูงเขาเรียกว่าฝูงหมา เพราะว่าลูกๆยังไม่จบนะลูกๆยังขาดกันดั้มอีก อันนี้เอาอันวันนี้เป็นวันของพ่อกับแม่ก่อน นี่ตึกนี้ ตึกดีออทั้งตึก <laughs> โอ้หลายตึกเลย นี่ข้างบนน่ะ MoMA Design Store ข้างบนน่ะมือสองป่ะน่ะ เทนโซ นี่ว่าตึกเนี้ยมีหอเสื้อผ้างั้นเลย
นี่ Cat Street
โอเคค่ะตอนนี้เรากำลังจะพา คุณพ่อหลานๆไปดูรองเท้า On Cloud อยู่ที่ถนน Cat Street เส้นนี้เยอะมากนะมีของแบบ ก็ street จริงๆอ่ะดีดีดี
เป็น Cat Street ที่ไม่มีแมวสักตัวบอก
<laughs>
ไม่มีแมวเลยครับ
เดี๋ยวดิอาจจะแมวอยู่ข้างในบ้านมีแต่หมาเมื่อกี้ไง Cat Street แต่มีหมาเป็นฝูงเลย ไหนแมวอะน่าจะชื่อ Dog Street อะ
มีแถวครับ
อันนี้รองเท้า
แล้วมันจะเหลือไหมล่ะคนมารอขนาดเนี้ย
On Cloud ต่อแถวยาวโอ้โหแถวยาวขึ้นไปนู่นเลยอะ
เออ
ฮะบ้านนั้นเข้าไปแล้วเหรอ
หรือจะโทรถามมันนะ
<laughs>
นี่ครับ
อันนี้พ่อกับแม่ค่ะพาพ่อกับแม่ของหลานๆมาซื้อรองเท้าดูแถวดิ หาไม่เจอเลยอ่ะคือยาวมากดูดิซูมเข้าไปซูมเข้าไป เจอยังเจอยังเจอแล้วนู่นยืนยิ้มอยู่ข้างบน
โอ้
<laughs> เกือบแล้วเอาพ่อแม่สู้ๆหลังจากที่เราไปช้อปปิ้งอยู่ Harajuku พักหนึ่งก็ยังไม่ได้อะไรส่งพ่อแม่ทิ้งไว้ที่รองเท้ากัน Harajuku ตรงมา Shibuya เพราะว่ายังมีโจทย์ให้ซื้อกระเป๋าต่อ เขาฝากมา เอาเด็กมาด้วยเนี่ยหากันดั้มอยู่ ไปดูซิมีไหม Shibuya เริ่มหนาวแล้วอ่ะ เราก็เดินมาจนถึงมิยาชิตะ Park นะคะ park เลย park เลยมันจะเป็นสวนสวยๆเนี่ย เห็นไหมมีดาดฟ้าข้างบนด้วย เหมือน rooftop อ่ะ
ใช่เป็นสวนสาธารณะลอยฟ้าไอ้ดาดฟ้า
มันเป็นห้างอะแหละ มีแบรนด์อยู่ข้างล่าง โอเคค่ะแล้วก็ตึกตรงกลางนั่นนะคะตรงกลางใหญ่ๆอ่ะ
ตึกตรงกลางเนี่ย
เดี๋ยวเราตอนกลางคืนเราจะขึ้นไปดูตึก Shibuya sky
มันอยู่ที่ตึก Shibuya สแคมเบิลสแควร์
นู่นน่ะเหรอตึกข้างบนใช่ไหมเดี๋ยวเราต้องขึ้นไปข้างบนเนาะ
เนี่ยทั้งตึกเนี่ยชื่อว่า Shibuya สแคมเบิลสแควร์
หนาวเราซื้อตั๋วมาแล้ว เราจอง99 บาทได้แค่คนเดียวที่เหลือ 1,500 บาทหมดเลย
Action
ตอนนี้เราขึ้นมาอยู่บน Shibuya sky นะคะ หนาวมากเลย ตอนนี้เรากำลังจะต่อคิว มุมมหาชน อันนั้นน่าจะเป็นโตเกียวสกายทรีป่ะ น่าจะใช่แหละ
ไม่รู้อะ
แต่มันมีสองอันนะเนี้ยเหมือนคล้ายๆหอเอฟ
ตรงนู้นอะสกายทรีอันนี้โตเกียวทาวเวอร์
อันนี้ใช่ไหม เออนะน่าจะ แต่เขาเอาตรงนี้กัน แล้วก็ขึ้นมาบนดาดฟ้าชั้นที่ 18เลยมั้งเนี่ย
ไม่รู้ชั้นไหนอะ
ทุกคนไม่ค่อยเยอะมาก
เปิด vlog หน่อย
เหมือนเพราะอะไร ขนกระเป๋าแต่เช้าตู่ จากสถานีนี้ที่เราใกล้ที่พักเราที่สุด
ไม่หายอ่ะ
เราจะไปเอากระเป๋าไปฝากที่อาป้าก่อน อาป้าอุเอโนะ แล้วเราก็จะไป Kawaguchiko ค่ะวันนี้
อ่ะ
ตอนนี้เราเอากระเป๋าไปฝากไว้ที่ที่พักแล้วนะคะ เราก็จะไปที่สถานีอุเอโนะเพื่อขึ้นรถไฟไปที่ Kawaguchiko กัน
ไปต่อที่ Shinjuku ก่อน
นี่จาก Shinjuku ก่อน แล้วก็ ไปคาวาเลย วันนี้เราจะรีบเร่งเพราะเราเวลาน้อย
ทำเวลาหน่อย มาแล้วชะโงกทัวร์
พี่เจ้าป้านะแต่ไม่ใช่ป้าเรานะ
ชะโงกทัวร์ทำงานแล้วไป
เราจะไปขึ้นรถบัสนู่น Expressway ไปที่
อ๋อเนี่ยแหละหาตั้งนาน
คาวาคุจิโกะออกมาก็เจอ
ออก South Exit นะ
ใช่ใช่
หาให้เจอนะ South Exit สถานีอยู่ชั้น4อ๋อเนี่ยเหรอ
เพราะว่ารถไฟเต็ม เจอ ไม่พี่เบิร์ดบอกใช่ ใช่เดี๋ยวเราจะพาไปดูเจดีย์แดงก่อน ก่อนที่จะไปดู คาวาคุจิโกะนะคะ
เดินปุ๊บป้ายหาย หายไปไหนวะ
เหนื่อย หาไม่เจอเลย ไปดูก่อน
เดินจาก bus stop เดินจากป้ายชิโมโยชิดะ ก็ประมาณ10 นาทีจริงๆแหละ
นี่อยู่ข้างบนนู้นเสาไฟอยู่ข้างบนนู้นโอ้โหคนเที่ยวเลยขนาดนี้
ไม่เท่าไรหรอก
ไหนวะ
เนี่ยก็เดินตามรอย แต่อย่างน้อยเราก็รู้ว่าเราไม่หลงละ โอ้โห ชันเหมือนกันเว้ย มันต้องเป็นจุดชมวิวไง เขาบอกเดินไปหนึ่งหอบ ความชันระดับนี้
แรงหมดแรง
ไปวิ่งขึ้นไปลูก
โอ้ย โอ้ แนะนำอย่ามาเหนื่อยชิบหาย
เป็นไง หนีไป
妹妹的那个就带着都不要摆这样子。
ในที่สุด ในที่สุด
เออเจดีสวย
เจดีสวย
แต่ก็อีกนะ เดินไกลเกิน ลงมาแล้วค่ะ เดินขึ้นไปแทบตาย ฟ้าปิดมองไม่เห็นฟูจิเลย ก็เลยต้องลงมา เดี๋ยวไปลุ้นต่อที่ตรงหน้า Kawaguchiko ว่าจะเห็นไหม ไปดูกันเถอะหนาวมากเลย อันนี้ของแม่
หวานไหม หวานไหม
อันนี้ลูกเล็ก
หวานพูดสิหวาน
ครับ
โอเคหวานครับ
わかんない。はい、ありがとうございます。600円です。
600ครับ
ต่อได้ไหม
600
ลดได้ไหม
ลบตั้งซื้อเยอะๆ
ต้องซื้อเยอะๆ
ต้องซื้อเยอะๆโอเค
ขอลูกนึงชิมก่อน
ถึงแล้วหนู ชิโมโยชิดะ
เราจะนั่งรถไฟไปที่ Kawaguchiko หนึ่งป้าย แต่ว่าตอนนี้เห็นฟูจิก็ยังไม่เปิดอยู่ดี หนาวมาก
อ่ะหนูมาถึงแล้วหนู รอสันในตำนาน
เราสั่งในตำนาน คนน้อยลงเพราะว่า มันมองไม่เห็นภูเขาไฟฟูจิ